สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรามานั่งบ่นบ่นบ่นให้ท่านผู้ชมฟังนะ ว่าทำไมคนไทยที่มาอเมริกาหลายคนถึงมีปัญหา แล้วก็โดนหลอกกันมากมายนะคะ แล้วก็พูดไปแล้วใน EP ที่แล้ว ใครที่ไม่เคยชมก็เดี๋ยวเราโพสต์ให้ในความเห็นที่หนึ่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราแปะเอาไว้บอกว่าวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานที่สหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้สัญญาตามสัญญาค่ะ แต่ว่าเรื่องราวที่จะเล่าเนี่ยจะเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น แล้วก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็น general ของการทำงานที่นี่ เพราะเราอยู่ที่นี่มานานนะคะ ดังนั้นก็คงจะมาแบบว่าอัดรวมกันแล้วมาอยู่ในเทปเดียวกันมันคงไม่ได้ แต่ว่าวันนี้จะเป็นแค่ in general แล้วเพื่อเราจะต้องการ reflect ให้ท่านผู้ชมฟังว่าสิ่งที่เราพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยว่าปัญหาของคนไทยมันเป็นแบบนี้ แล้วถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ คุณจะทำงานกับคนที่นี่ได้อย่างไรนะคะ แล้วมันก็มีน้องๆหลายคนที่บอกว่าพี่หนูอยากทำงานที่นี่นะ หนูต้องปรับตัว หนูต้องปรับทัศนคติยังไง เดี๋ยววันนี้ลองฟังดูนะคะสำหรับใครที่ไม่มี experience ในการทำงานที่นี่แล้วคุณต้องเตรียมตัวยังไง อย่างนี้ดีกว่านะ อันดับแรกเมื่อเราเข้ามาในทำงานในองค์กรเนี่ย เมื่อเขารับเราเข้ามาทำงาน เขาก็ถือว่าเขาสกรีนเรามาขั้นหนึ่งแล้วว่าเราเป็นผู้มีคุณสมบัติ มีผู้ผ่านการคัดเลือกมานะคะ เจ้านายก็จะมีความ เอ่อ เขาเรียกว่ามั่นอกมั่นใจในระดับหนึ่งว่ามาถึงคุณต้องทำงานได้เลย นี่คือความ expect ของคนที่นี่ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เจ้านายของเรานะคะ supervisor ของเราเกือบทุกคนนะคะ เป็น lawyer ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ supervisor ที่เราทำงานด้วยล้วนแล้วแต่เป็นนักกฎหมายที่ผ่านการคัดเลือกและมี experience มาอย่างดี ไม่ใช่นักกฎหมายที่แบบไปเที่ยวตั้งสำนักงานแล้วไปเที่ยวหลอกคนชาวบ้าน อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะองค์กรที่เราทำไม่ได้เป็นองค์กรเพื่อแสวงหาเงินหาทองเข้ากระเป๋านะคะ อันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะ แล้วเป็นคนที่มีความรู้ดี ทีนี้เมื่อเริ่มทำงานปุ๊บก็จะเหมือนพนักงานทุกคนทั่วๆไป เขาก็จะส่งเราไป train งานก่อนนะคะ การ train งานก็ไม่ต่างไปกับการไปเรียนที่โรงเรียนหรือไปเรียนที่มหาวิทยาลัย เขาก็จะสอนในส่วนของทฤษฎีนะว่านโยบายเป็นยังไง ต้องทำยังไงบ้างสำหรับการที่มาทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ในการลงสนามจริงในการทำงานจริงๆ มันก็จะไม่เหมือนกับที่คุณเรียน ก็เช่น ก็เช่นเดียวกันกับเวลาคุณไปเรียนที่โรงเรียน แล้วเวลาคุณมาทำงานจริงๆ มันจะมีความแตกต่าง มันก็เป็นเช่นนั้น แต่สิ่งที่เราเจอก็คือว่าพอผ่านการ training เสร็จ แล้วกลับเข้ามาลงฟลอร์ปุ๊บเนี่ย supervisor จะ expect ทันทีว่าคุณต้องทำงานได้ เขาก็จะจ่ายเคสต่างๆ มาให้ทำนะคะ ซึ่งมันก็จะมีความยากความง่ายของเราเอ่อแล้วแต่นะคะ แล้วเขาก็จะจ่ายงานยากมาเลย โดยเขาไม่ได้สนใจว่า โอเค คุณเป็นพนักงานใหม่ เพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณผ่านการคัดเลือกมาแล้ว คุณผ่านการ train มาแล้ว เราก็จะไม่เสียตังค์ไปกับการเสียเวลาในการรอคอยความสามารถของคุณ นึกออกไหมคะ เคสที่เราทำส่วนใหญ่จะเป็นเคสที่มีความเกี่ยวข้องนะคะกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การก่ออาชญากรรม นะการก่อเอ่อเกี่ยวข้องกับยาเสพติด การค้ามนุษย์ การละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ รวมไปถึงกฎหมายระหว่างประเทศต่างๆ แล้วก็เรื่องของการขอ humanitarian support หรือ humanitarian program ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีหลายๆ โปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการขอ asylum ก็ใช่นะ การขอลี้ภัยก็เป็นส่วนหนึ่งของการขอ humanitarian ที่นี่ด้วยนะคะ เรียกว่าโปรแกรมมนุษยชนที่นี่ด้วย ทีนี้เมื่อได้เคสมาปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเข้าใจ story ของเคสทั้งหมดที่ได้นะคะ เข้าใจ อ่านให้ละเอียดนะคะทำความเข้าใจแล้วก็ค้นหาข้อมูลก็เริ่มทำการค้นหาข้อมูลนะคะ ข้อมูลในการค้นหาและในการนำมาใช้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อมูลจากรัฐบาลทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเราจะไม่เอาข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ เราจะไม่โพสต์ข้อมูลผ่านทางเพจต่างๆนะ เราจะไม่ตั้งกระทู้ถามใดๆทั้งสิ้นนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อมูลจากทางการของรัฐบาลนะคะ และของกระทรวงการต่างประเทศ เป็นข้อมูลจากองค์กรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางทีก็ใช้องค์กรระหว่างประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นของทาง ยู เอ็น หรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือว่าของกระทรวงการต่างประเทศของประเทศนั้นๆ ในการที่จะนำมาเป็นการอ้างอิงข้อมูล อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็ต้องดู statutory period นะคะ ก็คือเรื่องของระยะเวลาของข้อกฎหมายที่ออกมานะคะ แล้วก็ตัว enact ข้อกฎหมายที่เขาออกมานะคะ ก็อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะ ต่อมาเป็นระยะเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เร็วๆนี้ไหมหรือว่านานมาแล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความหนักเบาของเอ่อ ของผู้กระทำผิดนะคะ แล้วก็พยานแวดล้อมสิ่งต่างๆที่จะต้องนำมาใช้ ในบางประเทศเนี่ยบางทีเราก็ต้องดู องค์ประกอบของประเทศนั้นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติเข้ามาจากประเทศมอลโดวานะคะ แล้วเขามาขอลี้ภัย เราต้องดูว่า เอ๊ะ เขามีพาสปอร์ตสองใบด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามอลโดวาเขามีพาสปอร์ต บางคนจะมีพาสปอร์ตของโรมาเนียด้วย เพราะว่าสองประเทศเขา dual citizenship กันนะ บางคนมาขอลี้ภัยบอกว่าตัวเองเป็นยิปซี เป็นโรมานะคะ เขาเรียกว่าตัวเองเป็นโรมา เราก็ต้องดูไทม์ไลน์ของประเทศนั้นว่า เฮ้ย ไอ้ที่มันเป็นมาเคลมว่าตัวเองเป็นยิปซีนะคะ เพราะว่าบางทีเขามีการ discriminate หรือว่าละเมิดสิทธิเกี่ยวกับคนชนกลุ่มน้อยของประเทศนั้นๆด้วย แล้วก็ดู situation ในปัจจุบันด้วยว่า เฮ้ย แล้วประเทศนั้นปัจจุบันเนี้ยเขายังโอเคกับคนกลุ่มนี้หรือเปล่า เหมือนที่เรา เหมือนที่เราเคยพูดเรื่องลี้ภัยไทยที่เราชอบคนไทยชอบไปบอกว่าฉันเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูว่าปัจจุบันเนี้ยเกย์ไทย เรามีผลเสียขนาดนั้นเลยหรือเปล่า อันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ หรือบางทีถ้ามาจากบางประเทศที่มี เขาเรียกว่ามี exemption พิเศษ เช่นมาจากคิวบาอะไรเงี้ย ก็ต้องดูว่า exemption พิเศษที่สหรัฐอเมริกาให้คิวบามีอะไรบ้างนะคะ หรือว่าบางคนมาจากประเทศอิริเทรียนะ อิริเทรียเป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากอีธิโอเปียเมื่อก่อนเขาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวนี้เขาแยกตัวออกมา ก็ต้องดู เราก็ต้องเริ่ม กลับไปศึกษา เพราะบางคนเขาบอกว่าเขามาอยู่ที่เนี่ยเขามาขอลี้ภัย เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของศาสนา เช่นในประเทศอิริเทรีย บางศาสนาหรือว่าบางลัทธิหรือว่าบางอันเขาไม่ให้นับถืออันนี้อันนี้เราก็ต้องดูข้อมูลว่ามันจริงไหมอย่างที่บอกก็คือใช้ข้อมูลของทางการข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศและจากข้อมูลของประเทศนั้นๆด้วยนะคะ หรือว่า ข้อดีก็คือการการการทำแบบนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เราก็จะบอกน้องๆว่าใครก็ตามที่เกลียดวิชาประวัติศาสตร์แล้วคุณบอกว่ามันน่าเบื่อง่วงนอนอะไรก็แล้วแต่คุณเรียนไปเถอะคุณไม่รู้หรอกว่าในอนาคตข้างหน้าบางวิชาที่คุณเกลียดมันกลับมาเป็นวิชาที่คุณจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะอันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังว่าโอเคในในแต่ละประเทศในบางประเทศจะมีความน่าสนใจจะมีปัญหาที่เป็นของตัวเองเองแล้วคุณต้องเข้าไป research ในการหาข้อมูล คำถามของเราก็คือว่าทำไมถึงไม่ใช้ข้อมูลที่มาจาก พวกเพจต่างๆกระทู้ต่างๆที่คนไทยชอบเดี๋ยวอันนี้ก็คือเรากำลังจะอธิบายให้ฟัง มันอยู่ที่ credential ค่ะ หมายความว่าการที่เราจะทำการดีเบตหรือทำการ argument อะไรบางอย่าง ข้อมูลที่ได้มาต้องมีความน่าเชื่อถือ เพื่อที่จะเป็น backup ตัวเราเองถูกไหมคะ การที่คุณมาบอกว่าโอ้ยฉันแค่ไปได้ยินมาเฉยๆอย่างเงี้ยล่ำลือกันมาอันนี้เราใช้ไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราถึงได้บ่นคนไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกว่าดูซิไปหาข้อมูลก็คือหนึ่งไม่หาข้อมูล ใช้วิธีไปถามตามเพจกระทู้ต่างๆ ซึ่งอันนี้เราจะบอกว่าเราก็ไม่ได้ว่าพวกเพจต่างๆที่เขาเปิดขึ้นมาในการที่ช่วยเหลือคนไทยนะคะ บางทีเขาก็มีเจตนาที่ดีที่จะนำความรู้ต่างๆที่เขามีแล้วเขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จเนี่ยมาแชร์ข้อมูล แต่ทีนี้บางทีเราก็ต้องถามท่านผู้ชมกลับด้วยว่า แล้วเราเชื่อถือบุคคลคนนั้นได้มากแค่ไหนนะคะ เรารู้จักเขาหรือเปล่า สอง เราเคยเห็นเขาส่วนตัวไหม เพราะบางทีคุณต้องเข้าใจว่าการที่เราไปโพสต์ตามเพจต่างๆ หนึ่ง เขาก็ไม่รู้จักเรา เราก็ไม่รู้จักเขา มันเป็นแค่การถามตอบกันธรรมดานะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าตัวเองเป็นแม่บ้าน นะชอบเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้นะคะชอบเข้ามาอ่านกลุ่มนี้แล้วฉันก็เคยเห็นบางคนเขาตอบอย่างนี้ฉันก็เลยมาเล่าให้เธอฟังบางคนก็อาจจะบอกว่าฉันเป็นวีซ่าคู่หมั้นมาก่อนฉันเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วมันได้นะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าฉันเป็นเมียทนายสามีฉันเป็นทนาย immigration นะบางคนก็อาจจะบอกว่าฉันเป็นผู้ช่วยทนายความมาก่อนนะบางคนก็อาจจะบอกว่าฉันเป็นพยาบาลเคยทำ process แบบนี้มาก่อนบางคนก็บอกว่าฉันฉันเป็นนักภาษีอย่างที่เราเคยพูดเลยนะคะแล้วฉันเคยทำสำเร็จมาก่อนอะไรก็แล้วแต่ บุคคลเหล่านี้เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะท่านผู้ชมอันนี้ขอให้เข้าใจให้ตรงกัน แต่เราใช้เขาเป็น credential ในการ back up ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้จักเขาสองถ้าเราบอกว่าเขาเป็นเมียทนายแต่เขาไม่ใช่ทนายคุณเข้าใจที่เราพูดป่ะสามถ้าเราบอกว่าเขาเป็นนักนักภาษี ใบ certify ของการทำภาษีของเขาใช้ได้กับการทำภาษีแต่อาจจะใช้ไม่ได้กับการทำ immigration นี่คือสิ่งที่เราจะพูดนะคะสามก็คือเขาอาจจะบอกว่าฉันเคยเป็นวีซ่าคู่หมั้น เค วัน มาก่อนแต่อย่างที่เราบอกก็คือแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันคนที่คุณแต่งงานด้วยอย่างที่เราเคยพูดผัวก็คนละผัวดังนั้นมันก็ย่อมไม่เหมือนกันเราใช้สิ่งนี้มาเป็น credential ไม่ได้นะคะในการทำงาน อันที่ต่อมาก็คือในเรื่องของการใช้หนังสือพิมพ์ก็เหมือนกันหนังสือพิมพ์ทุกๆประเทศจะมีความคล้ายๆกันเดี๋ยวนี้มันไม่ออกมาเป็นเป็นหนังสือพิมพ์เป็นฉบับฉบับละแต่มันจะเป็นแบบหนังสือพิมพ์ออนไลน์ถูกไหมคะในในแต่ละประเทศจะมีความซ้ายจัดขวาจัดเหมือนกันในเมืองไทยเราก็จะมีหนังสือพิมพ์ที่เป็นเข้าข้าง สีแดงเลยชัดเจนพอดูรายการนี้จะรู้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์ของพรรคสีแดงอันนี้มาอ่านเราจะรู้เลยว่าเป็นหนังสือพิมพ์ของพรรคสีเหลืองถูกไหมคะอันนี้เชียร์รัฐบาลอันนี้เกลียดรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ใช้ไม่สามารถจะนำมาประกอบได้ที่อเมริกาก็เหมือนกันจะมีสำนักพิมพ์หรือว่าหนังสือพิมพ์หรือว่าพวก news ต่างๆที่เข้าข้าง right wing หรือว่าเข้าข้าง left wing นะคะชัดเจนหรือจะมีหนังสือพิมพ์หรือว่า พวก news ที่เป็น local ที่เกลียดเกย์เลยชัดเจนเขาออกเลยว่าเขาเกลียดเพศที่สามนะเขาค่อนข้างจะ strong opinion กับพวกนี้ดังนั้นเราก็เอามาใช้ไม่ได้เราถึงได้บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการนำข้อมูลมา back up ในการทำงานจึงเป็นข้อมูลของทางรัฐบาลทั้งสิ้นส่วนของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นในส่วนขององค์กรระหว่างประเทศอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ก็เป็นของ ยู เอ็น อะไรต่างๆของกระทรวงต่างประเทศของประเทศนั้นๆนะคะที่จะนำมานำมาใช้ ต่อมา เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะต้องนำข้อมูลนี้มาประมวลแล้วก็มาวิเคราะห์นะคะทั้งหมดที่เราได้มานะแล้วเจ้านายก็อาจจะเรียกสิ่งหนึ่งที่ มันเป็นความค่อนข้างจะ pressure บางอย่างก็คือเรื่องของเวลาเพราะบางทีเจ้านายอาจจะจ่ายงานมาให้คุณตอนแปดโมงเช้า สัก สิบเอ็ด โมงคุณจะได้อีเมลว่าเสร็จหรือยัง I'm ready คุณอาจจะยังไม่ ready แต่คุณก็จะบอกว่าฉันต้อง ready เพราะว่าบางทีเราบังคับเวลาเขาไม่ได้ เพราะเจ้านายเขาจะบอกว่าฉันมีเวลาแค่นี้ และฉันมีเวลาสล็อตแค่ สิบห้า นาทีที่จะคุยกับเธอ ดังนั้นเขาพร้อมเมื่อไหร่เราต้องพร้อม อันนี้คือ อารมณ์พี่ไทยเนี่ยคุณทำได้หรือเปล่านะคะ ในเวลาที่ you have to be ready every time นะคะ ทีนี้พอไปถึงเนี่ยในเมื่อ สิบห้า นาทีที่เขามีเวลาให้เรา เราจะไปเที่ยวยืนพูดน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงไม่ได้ มาถึงต้องโชะเลยว่า what when where why who how สิ่งที่คุณเจอคืออะไรบ้างนะ lay out ประเด็นเข้ามาเลยนะ เสร็จแล้วเมื่อเข้าประเด็นปุ๊บ analyze ให้ฟัง พอ analyze ข้อมูลให้ฟัง apply ด้วยข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้านายจะถามว่าคุณคิดว่ายังไงนะคะเขาก็จะให้ความคิดกับเรามา เราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วคุณคิดว่ายังไงนะคะ ก็จะมา discuss กัน พอมา discuss กันเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อได้ผลประมวลระหว่างเรากับระหว่างเจ้านายปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือการทำเขาเรียกว่า cross check ค่ะ cross check ก็หมายความว่าจากทั้งหมดที่เราประมวลกันมา สอง คนกับเจ้านาย เราจะไปทำการ cross check โดยการที่จะต้องไปถามกลุ่มทนายอีกกลุ่มหนึ่งด้วย ทั้งๆที่เจ้านายเราเป็นทนายอยู่แล้วนะคะ ถามว่าทำอย่างนั้นทำไม นี่เป็นวัฒนธรรมองค์กรของเราที่จะไม่มีแบบว่าเป็นอีโก้ประเภทว่า ฉันก็เป็น lawyer นะทำไมถามฉันแล้วเธอไม่เชื่อฉันหรอ อันนี้ไม่ใช่นะท่านผู้ชม เจ้านายก็จะบอกว่าโอเค เราได้ข้อมูลแบบนี้แล้ว let's go ทำการ cross check ก็คือจะไปหา lawyer อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นี่แหละทำไมที่เราจะบอกคนไทยว่าทำไมคุณต้องถาม lawyer หนึ่ง สอง สาม เพื่อขอ opinion เพราะเคสบางเคสที่เราทำบางครั้งใช้ lawyer ถึง สี่ คน ถามว่าทำไม เพราะการ interpret law หรือว่าการแปลข้อกฎหมายเนี่ย คนหนึ่งอาจจะเห็นอย่างหนึ่ง แต่คนหนึ่งอาจจะเห็นต่างอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็น หรือบางคนจะมีความ expertise หรือความเก่งและเชี่ยวชาญในเรื่องนี้โดยเฉพาะ เช่นถ้าถามเรื่องของ human trafficking หรือเรื่องของการละเมิดสิทธิ์คนนี้เก่งด้านนี้ เราก็จะไปโฟกัสเอาทางตรงนี้นะเขาก็จะให้คำตอบที่มันมีความชัดเจนขึ้น เรียกว่าอุดรอย หรือว่าอุดช่องโหว่หรือว่าอุดรูที่เราคิดว่าเราจะไม่เห็น และนี่คือประโยชน์ว่าทำไมเราต้องเป็น เราจะต้องมี third หรือ second opinion นะคะ เพื่อที่จะมา back up เราอีกทีนึงว่า เอ้ย เออว่ะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ทันได้มอง อันนี้เป็นสิ่งที่ว่า เฮ้ย เราไม่เคยคิดถึง situation นี้ เพราะว่ามันพอไปหาทนายปุ๊บเนี่ย พอเราไป cross check กันปุ๊บเนี่ย เราจะมี situation ที่เรียกว่า what if นะคะ ก็คือ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ มันควรจะเป็นยังไงต่อ มันจะมี plan A plan B plan C plan D ออกมาเต็มเลย เป็นเขาเรียก scenario ดังนั้นเราถึงได้บอกไงถ้าคุณอยากรู้ว่าทนายคนไหนเก่งไม่เก่ง คืออย่างเราเนี่ย อันนี้เราเราท่านผู้ชมอาจจะเทียบกับเราไม่ได้ตรงที่ว่าเราได้ทำงานกับ lawyer ทุกวัน เจ้านายเราเป็น lawyer แล้วเราคุยกับ lawyer ทุกวัน แล้ววันละหลายๆคน และแต่ละคนนี่แบบระดับกะทิทั้งนั้นมาเลยเงี้ย ดังนั้นบางทีเราไปคุยกับ lawyer ธรรมดา เช่นบางคนบอกว่าคุณบีช่วยพาไปหา lawyer หน่อยบางทีเมื่อก่อนเนี้ยเราเป็นล่ามด้วยใช่ไหมคะ บางทีเรานั่งคุยกับ lawyer ไม่เกิน ห้า หรือ สิบ นาทีเรารู้คนนี้เก่งไม่เก่ง เรารู้เลยจากการแค่คุยนะ แต่บางทีท่านผู้ชมอาจจะไม่เหมือนเราตรงที่ว่าคุณคุณไม่ได้อยู่ในวงการ คุณก็จะแบบว่าเฮ้ยฉันก็ไม่แน่ใจว่าคุยคุยแล้วเนี่ยเขาเก่งหรือไม่เก่ง แต่อย่างน้อยคุณก็จะได้ไอเดียนะคะว่า lawyer คนนี้พูดแบบ general แบบประเภทว่าโอ้ฉัน search Google หาเองก็เจอป่าวะ ถ้าพูดแค่นี้ก็ไม่ต้องไปหาป่าวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ lawyer บางคนก็จะเก่งเลยนะคะ เป็นต้น แต่การที่คุณไม่ไปหาเลยเนี่ยเป็นเป็นเป็นทางออกที่ไร้สาระที่สุดนะ แล้วคุณไปหาทนายเนี่ยทำไมเราถึงด่าเป็นประจำ ก็คือมาจากตรงนี้นั่นเอง ทีนี้เมื่อได้การ cross check กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย ลำดับต่อมาก็คือการเขียน document ค่ะ คือการมาทำ writing การทำ writing ของเราก็คือจะต้องทำการ articulate ภาษาภาษาอังกฤษเขาเรียก articulate คือการเขียนหรือการพูดแบบชัดถ้อยชัดคำ ในการนำลงมาทำเป็น document นะคะ ก็จะ หนึ่ง เราก็ต้อง lay out story ออกมาก่อนว่า story ของเคสนี้คืออะไรถูกไหมคะ สอง ก็จะต้องมีการ find check ใช่ไหมคะเออเขาเรียกว่า find fact ก็คือข้อเท็จจริงของ story นี้คืออะไร เราก็จะเขียน fact ออกมา ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการ analyze ข้อมูลนะคะ เมื่อได้ fact ออกมาแล้วเนี่ย analyze ที่เราค้นพบหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลที่เราค้นพบออกมา มันคืออะไร ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการ apply law ค่ะ ข้อกฎหมายที่มีและมีความจำกัด หรือไม่จำกัดกับเคสนี้คืออะไรนะคะ ต่อมาเป็นการทำ argument ก็คือการเขียนเชิงโต้แย้งค่ะว่า แล้วการ analyze กับข้อกฎหมายมันมีความโต้แย้งกันอย่างไร จึงจะนำมาซึ่ง conclusion หมายถึงบทสรุปว่าเรา find out บทสรุปของข้อนี้ว่ามันคืออะไร ดังนั้นเราถึงได้บ่นท่านผู้ชมหลากหลายมากเลย เราบ่นบ่นบ่อยมากว่า พวกคุณไม่ไปเรียนภาษาอังกฤษ เราเองเราไม่เคยพูดว่าเราเป็นเทพด้านภาษาอังกฤษไม่เคย แต่อย่างน้อยคุณต้องมีความสามารถในระดับเขียนแบบ articulate ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นฟังพูดอ่านเขียนมันใช้หมดในเรื่องของการทำงาน ดังนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณปฏิเสธที่จะมาอเมริกาแล้วไม่เรียนภาษา มันเป็นการคิดที่ผิดอย่างหนักนะคะ แล้วการที่คุณบอกว่าคุณอยากจะได้งานที่มีคุณภาพ ตัวคุณเองคุณไม่ทำตัวให้มีคุณภาพ แล้วคุณจะเอาอะไรไปต่อรองในการที่คุณอยากจะหางานดีๆทำ อีกอันหนึ่งที่เราจะพูดก็คือ ในเรื่องของการทำ testimony มันมีเกิดขึ้นเสมอ testimony ก็คือการสอบปากคำพยาน หรือว่าการให้พยานสาบานตนแล้วก็พูดออกมา ทีนี้เรื่องของการพิมพ์ ท่านผู้ชม ปกติตอนนี้เราเริ่มที่จะเทรนน้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ เด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงานเนี่ยเก่งในเรื่องของการพิมพ์มากนะ เพราะเขาจะอยู่กับคอมพิวเตอร์เสมอ อย่างเวลาที่เราทำ testimony เนี่ย พยานเขาก็จะพูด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 ไปเรื่อยเราไม่ได้ให้เขาหยุดนะ พูดไปเลย แล้วเขาจะพิมพ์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 เดี๋ยวนั้นเลย หลายคนได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษา Spanish รวมกันด้วยนะคะ แบบคำถามก็คือถ้าคุณไม่ไปเรียนภาษา คุณไม่ยอมพัฒนาตัวเอง คุณเอาอะไรไปสู้กับคนพวกนี้ บางคนได้อังกฤษ Spanish ภาษาฝรั่งเศสเขาก็ได้ ภาษาเยอรมันก็ได้ด้วย Arabic ก็ได้อีก พวกภาษาที่มันเป็นภาษาที่เขาใช้กันทั่วไป หลายคนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์แบบ เรานี่ยังเป็นยุคป้าอยู่นะ เรายังนั่งแบบว่า เดี๋ยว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 ฉันขอหาก่อนตัว A มันอยู่ตรงไหนวะนะ เพราะว่าเราแก่แล้ว แต่ว่าเด็กยุคใหม่นี่ไม่ต้องเลย คุณพูดมาได้เลย ความเร็วของการพิมพ์และการพูดเขาไปพร้อมกัน เสร็จแล้วปุ๊บ เขาสามารถจะปริ้นออกมาได้เลย อ่ะ ไอ้ที่คุณพูดมาเนี่ยถูกต้องไหม เราแบบโอ้ว้าว พี่ไทยยังคงนะคะใช้โทรศัพท์ไม่เป็นนะ มีโทรศัพท์ไว้แค่ถ่ายรูป รับเข้ารับออก แต่ประเภทว่าไอ้ใช้เทคโนโลยีเนี่ย เรายังทำกันไม่ได้ เรายังไปกันไม่ถึง บางคนมี Google Translate ก็ใช้ไม่เป็น อันนี้เราต้องปรับจริงๆนะท่านผู้ชม ดังนั้นที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือว่ามันมาจากไอ้ครั้งที่แล้วที่เราพูดก็คือ ถ้าเราไม่รู้จักการหาข้อมูล ไม่วิเคราะห์ข้อมูล ฟังแล้วเชื่อเลยนะคะ สุดท้ายไปถามหมอดูนะ พอมันเจ๊งขึ้นมาไปหาหมอดู เราไม่เคยไปนั่งถามหมอดูกับเอางานเราไปถามหมอดูว่าเฮ้ยเนี่ยช่วยเปิดไพ่ให้หน่อยซิ หมอดูบอกว่าอ๋ออันนี้มันเป็น evil นะ ได้ไพ่มาสองแบบมันเป็น death กับ evil แล้วไม่มีดาบโน่นนั่นนี่ ถ้าทางคนนี้จะไม่ work ว่ะโน่นนั่นนี่มันเราไม่มี ถามว่าเราเคยคุยกับหมอดูไหมเราเคยนะคะ แต่เป็นเรื่องที่พูดถึงหมอดูหมอดูจะบอกว่าชีวิตเราดูง่ายมาก เพราะเหมือนกับเรารู้อยู่แล้วว่าคำตอบคืออะไร เราถามหมอดูนี่บางทีเราแค่มา fact check หมอดูเท่านั้นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้คำตอบของเราอยู่แล้วนึกออกปะเราไม่ได้ให้เขามาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรชีวิตของเรา ดังนั้นอันนี้ก็คือบทสรุปที่เราจะพูดว่าหลายคนมาอเมริกา แล้วมาด่าประเทศไทยว่าเป็นกะลาแลนด์ อย่างโง้นอย่างนี้โง่นั่นนี่โน่นนั่นนี่ จริงๆแล้วหลายคนแค่เปลี่ยนกะลาเท่านั้นแหละ คุณย้ายจากกะลาเก่า แล้วก็มากะลาใหม่ มาสร้างกะลาใหม่ที่อเมริกามาครอบตัวเอง และอยากจะบอกน้องๆที่ไทยนะไม่ต้องเสียใจที่คุณไม่ได้มาที่นี่ เพราะบางคนที่มาที่นี่เขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าคุณ หรือเขาไม่ได้รู้มากไปกว่าคุณ ดีไม่ดีคนไทยที่เมืองไทยรู้มากกว่าคนที่นี่อีก ดังนั้นเมื่อเราค้นพบแล้วว่าเราเฮ้ยจะต้องพัฒนาในสิ่งไหน เราก็ควรจะแก้ไขในสิ่งนั้นนะท่านผู้ชม ไอ้ที่เราบอกบอกไปเนี่ย อย่างที่บอกเป็นแค่น้ำจิ้ม มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากกว่านั้นมากที่ในการทำงานในแต่ละวันที่ต้องเจอ แต่ถ้าเราอยากจะสู้กับเขาได้ เราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพ อาทิตย์หน้าพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ